อืมอืม นี่ถ่ายวิดีโอนะ ถ่ายวิดีโอไว้
จ้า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 
เออ
จ้าเอ๋จ้าเอ๋
อย่าอยู่ใกล้เหม็นกินเหล้านะ เหม็นกินเหล้าเหม็นกินเหล้า
ไม่ได้กิน เราถ่ายแต่
อ่า
อ้วนถ่ายตอนอ้วนเลย
เออ
ตอนนี้ยัง
เออ
ถ่ายวิดีโอ ลูกนง อืม อ่าถ่ายแม่ถ่ายแม่ถ่ายแม่
ยาย
แม่
ยายตอนนี้ผู้ชาย
ยายยังสวยอยู่ยายยัง
ช่วยเลี้ยง
เออยายยังเด็กอยู่
ลูกสาวคนเดียว
อืม
ช่วยเลี้ยงก่อน
อยู่กันดีๆนะอยู่กันให้ยืดให้ยาว
ไม่ยาวก็มันก็ดูตรงนี้แล้ว
มีลูกมีหลานเลี้ยงดูดีๆเลิกนิสัยนะ พ่อบันทึกไว้ในเทปนี่แหละ
ไม่ค่อยได้ไปไหนหรอกเอ้ยเงี้ยเงี้ยอยู่แถวบ้านนั่นแหละ
อืม เลิกเที่ยวกับเพื่อนนะ ห้ามพาเพื่อนเข้าบ้านเยอะไม่เอาแล้ว หมดวัย
โอ้ยขยันจะตายเนาะ
เป็นวัยพ่อ
ทำงานทั้งวันทั้งคืน
ตอนนี้ต้องเป็นพ่อแล้ว
เป็นพ่อแล้วต้องเปลี่ยนนิสัยนะ ถ้าไม่เปลี่ยนนิสัยไม่ได้แล้ว ลูกต้องดูลูกให้โตให้แข็งแรง ให้มีการศึกษาดีๆนะ
เดี๋ยวไปไหนพ่อไปไหนคะ ตาม
เออ มีลูกคอยมีลูกคอยดึงก็ไม่ต้องแล้วต้องดึงตัวเองแล้ว
โอ้ยโตมาขนาดนี้แล้ว
เออโตแล้วไม่เอาแล้ว
คิดได้แล้วแหม
อืม
มาขนาดนี้แล้วเนาะ
เออจะบันทึกเทปไว้เนี่ย
โอ้
เป็นหลักฐานแล้ว
เออเป็นหลักฐานนะวันไหน
พูดเองนะพูดให้เป็นหลักฐาน
เดี๋ยวส่งขึ้น YouTube เลย เดี๋ยวพ่อส่งขึ้น YouTube เนาะ
ครับ
แล้วให้ดาวน์โหลดลงมาดู
จ้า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  เอาเป็นวิดีโอมาเลยนะ
อืม วิดีโอไงขึ้น YouTube ไง
ใช่ใช่ เดี๋ยวดูเข้าไปดู เดี๋ยวแบ่งปันกันไปให้หมด
ไม่เอ้ยไม่ตื่นเลย อย่าบังแสงนะอ้าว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 ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว ดิ้นแล้วดิ้นแล้วอ้าวอ้าวอ้าว ลืมตาทีลืมตาที
จ้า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  จ้าเอ๋จ้าเอ๋ วันนี้กินนมแล้วไม่ต้อง <laughs> หลับอย่างเดียวเลยแล้วกินนมอ่ะ
เด็กหญิงกชมนผ่องพันธ์ นางสาวไทย
เอาเอาแพทย์ด้วยก็ได้
สวยนะเนี่ย
แพทย์ด้วย
แพทย์หญิง
อยากเป็นหมอ
เอออันนี้คนชมน
กชมนผ่องพันธุ์
เพราะว่าถ้าอยากได้ผู้ชายนี่กะว่าจะเอาให้ได้จนเป็นแบบในร้อยให้ได้ไง
อืม
แต่ถ้าไม่ได้ก็เอาเป็นนี่ก็ได้ตั้งใจ ตั้งใจเรียนหนังสือให้ดี
อืมเป็นอะไรก็ได้นะเป็นคนดีก็แล้วกัน
เอาให้ได้ที่หนึ่งตลอด
มาเป็นคนดีนะ
รู้แต่เด็กเด็กนี่เกิดเกิด
เป็นคนดีก็พอแล้วชีวิต
เกิดมานี่โชคดีนะดูแล้ว เกิดมา ได้โชคตลอด แกมามาพร้อมกับโชคดีตลอด
อืม อืม
คือมาเกิดมาไม่ลำบากอ่ะดูแล้วอ่ะ
อืม
เกิดมาก็จะมีอะไรมารองรับตลอดเลย เกิดวันที่สิบสามวันศุกร์แล้ววันพฤหัสบดีเลยจริงๆไม่ใช่วันที่ที่วันที่สิบสามนะ จริงๆเป็นวันที่เท่าไหร่นะเขานัดนัดวันที่เท่าไหร่
สิบสามนั่นแหละสิบสาม
เขานัดวันที่สิบสี่หรืออะไรเนาะ
ไม่นับไม่นับ
สิบหก
วันดีสิบ
เข้าก่อน
สิบเอ็ดค่ำ
อยู่ๆ